ครับสวัสดีครับวันนี้ ช่องไทยทีวียูนะครับก็ จะพาขึ้นเที่ยวชมวิวบนเขาสามมุขนะครับ ชมบรรยากาศ ขึ้นเขาบนเขามั่งที่สูงๆนะครับ ดู ลิงดู ลิงเขาสามมุขนะครับให้อาหารลิงมั่งนะครับ ตรงนี้ก็คือทางแยก ที่จะขึ้นเขาสามมุขนะครับอันนี้มาทางสายนี้มาจากชลบุรีนะครับจะไป Bang Saen แต่ ก่อนที่จะถึง Bang Saen ก็ต้องผ่าน เขาสามมุขก่อนนะครับสมมุติว่ามาจากทางอ่างศิลาว่างั้นเถอะนะครับ ตรงนี้บริเวณทางแยกนะครับรถก็ มีวงเวียนนะครับตรงนี้ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับเป็นวงเวียน ครับเดี๋ยวก็จะพาขึ้น ไปบนเขาเลยวันนี้นะครับ ก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับก็ หรือจะ รอบรรยายแล้วก็บรรยายไปห่างๆนะครับก็ไม่ได้ละเอียดมากมายอะไรนะครับ ตรงนี้ก็จุดเนินเขานะครับ ทางแยกบริเวณทางแยกเท่านั้น นะครับ ทางเทศบาลเขาก็ ปรับปรุงทิวทัศน์ให้สวยงามนะครับ ตัดหญ้าตัดอะไรไม่ให้ รกร้างนะครับ ให้แลสวยงามประมาณนั้นนะครับ มีทาง ตัวหนอน เวียงสำหรับทางเท้านะครับ เดินวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ เลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ตรงไปก็ไปอ่างศิลาชลบุรีนะครับอันนี้เลี้ยวซ้ายนะครับ จะพาขึ้นเขาเลยวันนี้นะครับ ระหว่างทางก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าขายกล้วยขายอาหารลิง นะครับ ลิงก็มาคอยอาศัยหากินอยู่ กับพ่อค้าแม่ค้านี่แหละนะครับ คอย รอคนเที่ยวมาซื้อแจกประมาณนั้นนะครับ วันนี้ช่วงเย็นก็แลอิ่มๆกันไปบ้างแล้วก็ขึ้นไปบนเขาบ้างนะครับ แต่ช่วงหิวๆก็ลงมาเยอะนะครับช่วงนี้ช่วงเย็นนะก็กลางวันก็นักท่องเที่ยวก็มาแจกกันไปเยอะแล้วนะครับ รถตู้คันหน้านี้ก็เขาก็จะขึ้นไปเหมือนกันนะเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราตามเขาขึ้นไปเลย ทางฝั่ง ตรงไปนะครับถ้าตรงไปก็จะไปวิ่งวนเขาสามมุขนะครับ จะมีทางแยกอีกตรงวัดไตรมุขประมาณนั้นนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะถึงแล้วนะครับ นี่ก็มานั่งรอ นักท่องเที่ยวมาให้อาหารนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเขาเลยนะครับ ถ้าตรงไปก็วิ่งวนเขาสามมุขก็ได้เหมือนกันไปร้านอาหาร วังมุกร้านอาหารร้านวิเชียรโภชนาอะไรประมาณนั้นนะแต่เราไม่ได้วิ่งวนไปทางนู้น นี่จะพาขึ้นเขาเลยนะครับ ขึ้นเขาสามมุขเลย ขึ้นไปชม จุด ศาลาชมวิว ด้านบนเลยนะครับแล้วก็จะพาไปขึ้นไปดูที่ จุดมังคีฮิว ที่ว่า ชมวิวชายหาด ชมวิวมองไปถึงแหลมแท่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่า จะถึงจุด ชมวิวด้านบนนะครับกลางเขาตรงนี้นะครับ ศาลาชมวิวประมาณนั้นนะครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้ารอขายถั่ว ขายถั่วฝักยาว ขายถั่วคั่วลิงชอบกินนะครับ มีผลไม้ก็ชอบ นะครับ ตรงนี้บนสันเขาสามมุขเลยนะครับ ระดับเดียวกับสันเขา สามมุขเลยทางด้านหน้านะครับ แล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไป อันนี้ลิงไล่กัดกันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นะครับ ก็ เลี้ยวขวาขึ้นไปแล้วก็จอดนะครับ นั่งรอ <laughs> กลัว เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ กล้องก็ถ้าเกิดว่า เงยหน้าขึ้นมาก็สะท้อนแสงแสงก็จะมืดนะครับ ต้องความหน้านิดนึงนะครับถึงจะ ภาพถึงจะชัดนะครับ ถ่ายย้อนแสงก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับเป็นกล้องมือถือนะครับไม่ใช่เป็น กล้องแบบ มืออาชีพประมาณนั้นนะครับ กล้องแบบมืออาชีพเขาก็ มีเทคนิคถ่ายเหมือนกันก็สะท้อนแสงก็มืดเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องแบบไหนนะครับ ก็ต้องปรับให้ดีตั้งกล้องให้ถูกประมาณนั้นถ้ากล้องตั้งกล้องไม่ถูกก็ จะเป็นสะท้อนแสงก็จะมืดประมาณนั้น มองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นี่บนสันเขานะครับ มองไปไกลๆด้านนู้นจะเห็นเลนะครับ แต่ถ้ามองไป อันนี้ลิง อันนี้นั่งอยู่บนต้นไม้นะครับ ข้างล่างก็เป็นโขดหิน เช้าเช้าก็เห็นนอนอยู่บนโขดหินข้างบนนะครับส่วนมากลิง จะมีสองฝูงที่นี่ นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นโรงแรมกับวิวทะเลไกลๆ ตรงไปทางนู้นก็จะ ถึง Bang Saen นะครับ ต่อไปทางนี้ก็จะไปอ่างศิลาเนี่ยทางที่กล้องหันไปนี่นะครับอ่างศิลา ชลบุรีนะครับ จะเป็นอ่าวไทย เลขอ่าวไทยนะครับ เข้าไป ตรงนี้ก็เป็นโขดหินนะครับ ที่กล้องหันไปด้านไกลๆจะเป็นทางไปทางอ่างศิลานะครับทางโน้น นะครับ อ่างศิลา ตรงนี้จะเป็นวัดไตรมุขประมาณนั้นนะครับเป็นเจ้าแม่กวนอิม เห็นขาวๆนะครับ ข้างบนเขาตรงนี้ก็ จะมี พระให้ขึ้นไปไหว้เหมือนกันแต่ผมก็ยังไม่เคยขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็มีเพื่อนขึ้นไปก็จะขึ้นไปบ้างเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าเลยกลัวลิงกัดนะครับ อันตรายต้องไปหลายคนหน่อย อย่างน้อยต้องมีเพื่อนขึ้นไปสักคนสองคนประมาณนั้นถ้าไปคนเดียวก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ลิงก็เยอะเหมือนกันนะครับ แหมนอนสบายเลย นะครับ ตัวนี้นอนสบายเลย กินอิ่มแล้ว ตัวนี้ก็ นั่งกินถั่วนะครับเนี่ยถั่วฝักยาว อร่อยใหญ่ นักท่องเที่ยวก็เดินมาแจกแล้วก็ขึ้นมานั่งกิน ถั่วฝักยาวชอบกิน ที่เห็นข้างล่างเป็นทางลงนะครับลง ทางด้านโรงแรม ลงได้สองทางนะครับ ขาลงด้านนี้ต้องรถต้องเบรกดีสักหน่อยนะครับขาขึ้นขาลงรถทางชันมากเลยตรงนี้นะครับ ต้องระวังด้วยขับเร็วไม่ได้นะครับต้องค่อยๆลง หรือขึ้นก็เบาๆหน่อยต่อไปก็จะไปอีก ชั้นหนึ่งนะครับ ตามปิกอัพไปนะครับ ตอนนี้ขาลงนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงขาขึ้นก็ขึ้นไปอีกนะครับ ไป จุดชมวิว ชมแหลมแท่นนะครับแหลมแท่น Bang Saen ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ลิงน้อยนะครับไม่ค่อยมาลงเพราะว่ามันเย็นแล้วนะครับ สงสัยจะอิ่มกันบ้างแล้วถ้าหิวหิวลงมาเยอะเลยนะครับเต็มถนนเลย นะครับ ถ้าเป็น ช่วงหิวๆช่วงนี้ก็สงสัยจะกินมาทั้งวันก็อิ่มไปบ้างแล้วนะ ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะถึงแล้วนะครับ เป็นร้านอาหารมังคีฮิว นะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับตรงนี้ ถึงแล้วครับ ก็แอบขวาหน่อยจอดพอได้ถ่าย วิดีโอได้นะครับ ก็จะมีสาวๆมายืนเซลฟี่กันนะครับ นี่ก็นั่งรอ จอดได้เลยนะครับ ขึ้นรอแล้ว จริงๆแล้วก็ห้ามให้อาหารลิงนะครับเพราะว่าเขากลัวเกิดอุบัติเหตุเกิด อะไรขึ้นมามันก็ เกิด ลิงกัดอะไรขึ้นมาไปแย่งไม่ได้นะครับถ้าแย่งให้ลิงกัดเนี่ยไม่ได้นะครับอย่าห้ามไปตี ห้ามตีห้ามแย่งอาหารประมาณนั้นนะครับต้องระวังด้วย ตรงนี้ร้านอาหารนะครับตรงนี้ นะครับ บนเขา คนที่ชอบรับประทานอาหาร บนเขาชมวิวทิวทัศน์ก็เชิญได้ครับณที่นี่นะครับ ตรงนี้ก็ จะมองไป หาด Bang Saen นะครับ ที่มองเห็นไกลๆมองเห็นลิบๆตรงนั้นก็คือแหลมแท่นนะครับ เป็นแหลมยื่นออกไปนะครับ มองเห็นแหลมแท่น ตรงนี้ก็เป็นโรงแรมนะครับ ก็มีทางลงอีกด้านหนึ่งนะครับ มีรถที่รถวิ่งลงไปนะครับ แต่ผมไม่ลงด้านนู้นนะครับ ผมจะลงอีกด้านหนึ่ง แล้วก็จะพาไป จุดชมวิว ข้างๆด้านข้างเขาสามมุขนะครับ ทางด้านโรงแรมประมาณนั้นนะครับ ตรงนี้ที่มองเห็นนี่ก็คือเป็นร้านอาหารบนเขาสามมุขนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปนะครับ คงต้องรถเบรกดีๆหน่อยนะครับ ถ้า รถเบรกไม่ดีก็อันตรายนะครับ ห้ามลงเร็ว ทางชันมากแล้วก็ โค้ง มีโค้งหักศอก นะครับ เวลาเราถ่ายวิดีโอก็แลเหมือนไม่ชันนะครับเนี่ย แต่จริงๆแล้วก็ ไม่ก็ชันเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ ไม่ถึงกับคำว่าโหดประมาณนั้นนะครับ นี่ก็มีรถนักท่องเที่ยว ขึ้นมาชมวิวกันนะครับ กำลังวิ่งสวนขึ้นมา ที่มองไกลๆเห็นเขานั่นก็คือเขาสันเดียวกันกับ เขาสามมุขนี่แหละนะครับ นักท่องเที่ยวขับรถก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับเขาก็หลบให้ลิงมั่งอะไรมั่ง ขับขึ้นมาช้าๆนะครับ ไม่ได้ขับเร็วอะไร เขากลัวไปเหยียบลิงอะไรประมาณนั้นนะครับ บางทีลิง นั่งขวางทางไม่ยอมหลบก็รถก็ต้องหลบให้นะครับ จุดที่ผมขึ้นมาดูเมื่อสักพักนี้นะครับ แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายลงไปนะครับ เพื่อจะลงไปดู ข้างๆเขาสามมุขด้านข้างนะครับ ด้านข้างเขาสามมุขก็จะมีร้านอาหารหลายร้าน ดังๆหลายร้านเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโค้งหักศอกนะครับต้องระวังด้วยนะครับ ทางชันนะครับตรงนี้ ลงเกียร์ต่ำขึ้นเกียร์ต่ำนะครับ โค้งหักศอกตรงนี้ต้องระวังนะครับ ลงได้แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างเขาสามมุข ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับเลี้ยวขวานะครับถ้าตรงไปก็จะไปหาด Bang Saen นะครับ เลี้ยวขวาลงไปเที่ยวเขาสามมุขก่อนเดี๋ยวค่อยกลับนะครับกลับมาก็ตรงไปเลยก็ได้นะครับ ตรงไปก็เป็นลงเขาสามมุขอันนี้จะเลี้ยวพาไปจะพาไปชมเขาสามมุขด้านข้างเขาสามมุขนะครับ จะลงเนินไปอีกนิดนึงนะครับแล้วก็จะมีขึ้นเนินนะครับ ลงเนินไปนี่พอลงไปสุดแล้วก็จะมีร้านอาหาร คนมาอุดหนุนกันคับคั่งนะครับ รถเก๋งรถปิกอัพเพียบเลยนะครับ ถ้าเป็นวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์ยิ่งเยอะนะครับรถแถวนี้ หาที่จอดยากเลยนะครับ จอดสองฝั่งทางเลยนะครับ มา รับประทานอาหารกันนะครับ นี่ก็เป็นวันพฤหัสนะครับคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ช่วงเย็นๆก็มีมา ถ้าวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดเทศกาลเนี่ยจะเยอะมากเลย อันนี้เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ กล้องถ้าเงยมากก็จะมืดนะครับต้องปรับหน้าลงนิดนึงนะครับ ถ้าเงยมากก็ ภาพจะมืดนะครับ คือคล้ายๆกับว่าเจอสะท้อนแสงประมาณนั้นนะครับ ถึงแล้วครับ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวพาชมวิวอีกนิดนึงนะครับก่อนที่จะจบคลิป ก็รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ด้านข้างเขาด้านนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกหนักๆก็ บางครั้งก็มี หินหล่นลงมาเหมือนกันนะครับหินพวกทรายอะไรพวกนี้ถล่มลงมาเหมือนกัน ทางเทศบาลเขาเก็บนะครับ จะมีลิงตัวเล็กอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ซนมากรู้มากเลย ได้แมสหยิบได้แมสก็ได้แมสนักท่องเที่ยวไปแย่งเข้ามา วางบนมอเตอร์ไซค์นะครับ ได้แมสแล้วเอามาใส่เฉยเลย <laughs> ใส่แมสนะครับ รู้จริงๆนะครับ รู้มากนะคาบไว้เลย อยากจะใส่ก็ใส่ไม่เป็นนะครับแต่ฉลาดเหมือนกัน เห็นคนใส่ก็อยากใส่นะครับ ตรงนี้ภาพจะเบลอหน่อยนะครับเพราะว่ากล้องยังไม่โฟกัส พาชมวิว ทะเลนะครับด้านข้างเขาสามมุข ถ้าลงไปตรงลงไปก็จะไปวิ่งวนเขาสามมุขนะครับไปทางศาลเจ้าแม่ ศาลเจ้าแม่สามมุขนะครับ ถ้าลงไป เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะพาวิ่งลงไปนะครับวันนี้ก็ มาแค่นี้ก่อนนะครับ ไปทางวิ่งวนเขาสามมุขด้านโน้นอีกทางหนึ่ง ทางร้านอาหาร วิเชียรโภชนาหรือว่าร้าน ต่อยวังมุกประมาณนั้นนะครับ ร้านอาหารวังมุก ร้านอาหารดังๆมีชื่อเสียงแต่ Bang Saen ก็มีหลายร้านนะครับที่นี่ ร้านที่ประมงมั่งอะไรมั่งนะครับ ร้านวิเชียรหลายหลายร้านนะครับ ทาง ศาลเจ้าแม่สามมุขนะครับ วันนี้ก็จะมาชมกันประมาณนี้นะครับ จะมีพวกเด็กวัยรุ่นมาเซลฟี่กันสนุกสนานกันครับช่วงเย็นๆ ช่วงยามเย็นประมาณนั้นนะครับ ที่มองเห็นไกลๆตรงนู้นก็เป็นแหลมแท่นนะครับ ที่มีตึกสูงๆนะครับ ช่วงเย็นๆลมเย็นดีนะครับหาด Bang Saen เขาสามมุขประมาณนั้น ลมก็ไม่แรงเท่าไหร่ บรรยากาศก็กำลังดีนะครับ เย็นก็พากันมาเที่ยวได้นะครับอยากมาพักผ่อน มีโอกาสได้พักร้อนพักอะไรก็มา พักผ่อนกันได้นะครับที่ Bang Saen ค่าเช่าห้องค่า บ้านเช่าอะไรก็ไม่ได้แพง มากเกินไปนะครับ คืนละ500-600 บาทนี้ก็ รู้แล้วนะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็เย็นแล้ว6 โมงกว่าแล้วไฟก็เริ่มจะติดนะครับ แล้วก็ ผมจะพาวิ่งกลับลงไปนะครับจะไปที่แหลมแท่นนะครับ แล้วก็จะถ่ายย้อนกลับมา ชมเขาสามมุข ช่วงเย็นนะครับ ตรงนี้ก็ ไปยืนถ่ายที่แหลมแท่นนะครับหันกลับมา ตรงตึกสูงๆขาวๆที่มุมเขาที่ผมยืนถ่ายเมื่อตะกี้นะครับ เป็นวิวที่เราขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็ ยาวไปนิดนึงนะครับแต่ก็ขอบคุณที่ว่า ช่วยติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ